โอเค สวัสดีทุกผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ที่ผมจะมาเกรียนคน และก็จะบอกว่าในวันนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยก็คิดมาต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับเท้าความก่อน EP ที่แล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ แนะนำว่าให้ไปดูก่อนนะครับ ผมจะได้เข้าใจว่าทำไมผมถึงทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับเอาล่ะและคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับผมจะแกล้งนะว่าตัวของผมเนี่ยบั๊กนะครับผมโดยที่รหัสของผมเนี่ยจับ skin อะไรมันก็เป็น skin ที่แบบว่าเวอร์และก็ rare ที่สุดนะครับนั่นก็เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้คือผมมีทุก skin อยู่แล้วนั่นจึงทำให้คอนเทนต์นี้ค่อนข้างทำยากมากๆ <laughs> แล้วคอนเทนต์นี้นะครับจะมาดูกันว่าจะมีคนที่หลงเชื่อและก็เชื่อผมจริง ๆ หรือเปล่าเดี๋ยวผมที่จะตีมึนโดยบอกว่า skin ของผมเนี่ยมันบั๊กจริง ๆ โดยที่ผมจะไม่ยอมเด็ดขาดและแน่นอนว่าผมจะปลอมตัวโดยที่ไม่ให้เขารู้เด็ดขาดมาดูกันว่าคอนเทนต์ของผมในวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ก่อนที่จะไปหากันนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
แล้วผมลืมบอกนะครับว่าช่วงแรกเนี่ยผมทำการอัดไม่ทันนะครับแล้วก็ได้ทำการพูดคุยไปแล้วว่าผมเนี่ยรหัสบั๊กอะไรอย่างนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าจับผิดว่าเอ้ยบนชื่อผมเนี่ยมันโชว์อยู่แล้ว
เพราะเองมีปืนดีเจนด้วยสิ เติมเนี่ย ไม่รู้หรอกผมไม่รู้เนี่ยถ้าผมรู้เนี่ย ว่าน่าจะจริงแล้วแหละ
มันจะเป็นตราสัญลักษณ์ตรงนี้นั่นเองที่มันจะบอกว่ารหัสของผมเนี่ยคือรหัสที่มี
ตัว ที่ผมเห็นนี่ผมใช้เป็น ตัวสี
skin แดงเยอะนั่นเองนะครับผมทุกคนก็มาดูกันว่าผมจะตีมึนได้หรือเปล่านะครับ
ไม่ต้องดูตัวหรอกดูยศก็รู้แล้วเนี่ยใครก็มี
เฮ้ย
ดู
จริงเหรอเนี่ย
ถ้าคนเล่นเป็นอะเขาจะรู้หรอกถ้าคน
ไม
เขาเล่น่ไม่เป็นอะเขาจะไม่รู้
คือผมจะบอกว่ารหัสของผม มันบั๊กครับพี่
รู้อยู่
ฮะ
บักแต่บักแต่ดู
อะไรวะ
ประวัติไม่ได้ <laughs> สุดยอด
ฮะ เดี๋ยวพี่อันนี้ผมจริงจังครับพี่รหัสของผมบั๊กจริงๆผมไม่มี skin เลยพี่
เออนั่นแหละกูดูตั้งนานแล้ว
ฮะแล้วพี่รู้ได้ไงครับทำไมของรหัสของผมมันไม่ขึ้นเลยอะ
เราก็พี่กดดูประวัติเองไม่ได้อะเพราะว่าไม่มีอะไรทุกอย่างเลย ดูไม่ได้เลยพี่ก็รู้แล้วว่าของเองมีเจนเนี่ย
ฮะมั่วแล้วพี่
มีปืนดีเจนไง
ไม่คือผมจะบอกว่ารหัสผมมัน bug ใน MP หรือใน loadout ของผมมันไม่มีสักนิดเลยแต่ว่าพอผมลง BR ปุ๊บรหัสของผมมันดันมีทุก skin ในเกมพี่อันนี้ผมพูดจริงๆ
เดี๋ยวพี่จะให้เองเก็บปืนดูว่าเองมีอะไรบ้าง
คนอื่นเปิดไมค์ไหมครับผมฮัลโหลเห็นเหมือนกันไหมครับ
เปิดเห็นหมด
พี่ที่พูดเบอร์อะไรครับ
เบอร์สามพี่ได้มานานแล้ว
เฮ้ย แล้วรหัสผมมันจะโดนแบนไหมเนี่ย
ไปโดน
จริงดิ คือผมจะบอกว่าผมไม่มี skin จริงๆพี่ที่ผมมี skin มีแค่เฟเน็ก skin เดียว
ตั้งเดก็ปืนนี่ก็ปืนก็แค่ปืนแดงก็
เหรออ๋อตรงตาสัญลักษณ์เมื่อกี้คือมันปืนแดงขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่เองไม่รู้เหรอ
อ๋อไม่รู้ผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้ผมซื้อรหัสเขามาแล้วผมซื้อรหัสยศเขามาเพราะว่าผมไปเล่นเกมอื่นมาไง
อ๋อโห
แล้วผมโดดใหม่เนี่ย
เขาขายเท่าไหร่
ตอนนั้นเขาขายอยู่1,200พี่
เขาขายเท่าไหร่ เราจะไปคุ้มจังนะ ปืนเขาราคา7,000นั่นน่ะ
ไม่แต่ปืนอะผมเติมเองผมเพิ่งผมนี่ไงผมเล่นมานานแล้วแล้วผมก็หยุดเล่นไปแล้วพอผมกลับเข้ามาผมไปโพสต์ในกลุ่มว่าตัวผมบั๊ก
รับซื้อคือรับซื้อค่ะ
คนอื่นเขาบอกว่าคนอื่นเขาอะเห็น
อ๋อ
skin ผม skin อื่นๆที่ผมไม่มีอะแต่ว่าผมอะไม่เห็นของตัวเองแต่คนอื่นอะเขาเห็น skin ที่ผมจับใน
อ๋อ
BR อะไรเงี้ยพี่ว่ามันเป็น
อ๋อ
skin rare ทุกกระบอกเลยแต่ว่าผมอะเห็นแค่ปืนกระบอกเดียวที่ผมมีอะไรแบบเนี้ยอันนี้จริงจัง
นั่นแหละปืนอีเกนเนี่ยแหละทีนี้ปืนอีเกนเนี่ยมันเนี่ยก็เองก็มันเขามีตาเองลองยิงคนยิงบอทอะไรสักอย่างเดียวมันจะมีตาบอกอยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่อะไรนะพี่เบอร์สามใช่ไหมพี่ลอง
ลองยิงดู ต่อไป
มาดูปืนผมหน่อยตอนนี้ผมใช้อะไรวะ
เองลอง ไหน
Mac 10 กับ KN แต่ที่ผมเห็นคือ มันเป็น skin ธรรมดาเลยพี่ ผมย้ายของแบบ
กดกระเป๋าแล้วก็ทิ้ง
เฮ้ยพี่อย่าเอาของผมไป
เอาแม็กไปด้วย ไม่เอาอะ
<laughs> โอเค
แค่ดูปืนเฉย
อันนี้นี่เป็นไหม
ๆอันนี้ปืนอันนี้เป็นอันนี้ปืนห้าดาวสีทองอันนี้สีทอง
อันนี้อะพี่อีกหนึ่งกระบอกที่ผมจับไว้ เอออันนี้อะไรวะเนี่ย
นะ
KN นี่
KN
เป็นไหม
อันนี้สี อันนี้สีม่วงนะสีม่วงนะ
เดี๋ยวพี่ลองเอาไปยิงดูดิพี่ว่ามันเป็นไอ
เออใช่สีม่วงสีม่วง สีม่วงสีม่วง
legend ปะเนี่ยลองเก็บลองไปยิง
ไม่ไม่ไม่ข้าจะ
ลองดูลองดูเออนั่นน่ะพี่ลองยิงดิ
ไม่ไม่ไม่
เนี่ย bot
ไม่ไม่ไม่
พี่ลองยิงนี่นี่นี่
มันไม่ใช่ยีเกนเนี่ยนะ
นี่นี่ bot อยู่ตรงนี้พี่ลองยิงดู ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่เห็นอยู่แล้ว เฮ้ย
ก็ปืนห้าดาว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ผมไม่เห็น skin ปืนแต่ว่าผมเห็นเอฟเฟกต์พี่
นั่นแหละเอฟฟิลนี่แหละปืนห้าดาว ก็เอ
เอาเรื่อง
ก็เหมือนปืนเอเคของพี่อะสีทองอะ
อ๋อพี่ลองโยนมาให้ผมหน่อยได้ไหมเพราะว่าผมเผื่อว่าผมเก็บจากพี่แล้วมันจะเป็น skin เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่าพี่ลองเอามาให้ผมหน่อยเอ้ย นี่ปืนใหม่นี่หว่า ปืนใหม่เป็นไหมพี่
แต่ปืนใหม่ ลองเก็บดิเป็นดิ
เนี่ย
เนี่ยถืออยู่เนี่ยขอแล้วกัน
อ๋อเฉยผมก็อยากใช้ปืนใหม่นะเดี๋ยวผมหา
ขอ โอเค
ดูแล้วกัน
หาให้กระบอกมึงแล้วกัน มันใช่เดี๋ยวเองมาหลอกพี่มันเนี่ยไม่เอานะไอ้ห่าเดี๋ยวซื้อหมดเลยเนี่ย
โอ้พี่ก็เกินผมก็จริงจังแล้วใครมันจะมีทุก skin ในเกมเลยพี่ก็บ้ามันจะกี่ล้านล่ะพี่ใช่ปะ อันนี้ก็
300,000นะกูว่าเนี่ยปืนมึงเนี่ย ของกูต้องอัพปืนดิโอ้โหนะ
เออ ใช่
ใช่เนี่ยเบอร์สี่มันยังไอเบอร์สี่มันยังอึ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
เหรอเอาแล้วเบอร์สี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยผมทำไมหาเบอร์สี่ไม่เจอเลย
เนี่ยมันอยู่กับพี่เนี่ยเขาเล่นกับพี่มันเออ
เบอร์สี่เขาเปิดไมค์ไหมเนี่ยผมอยากถามเขาเหมือนกัน
เขาเปิดอยู่แล้วลองถามเลย
โอ้เบอร์สี่ไม่คุยกับผมเลย
เขากลัวเองอะเองยศสูงอะ
ยศสูงอะไรพี่แรงผมกำลังไต่เลย
ไม่ใช่ไอตายศอะมันสูง ตาแต้มไอที่เป็นสีแดงอะมันสูงไงมันเดี๋ยวคนเขาก็ดูออกหมดแหละ
ยังไง อ๋อ
คนที่เรียกมาก่อน
อ๋อเข้าใจแล้วผมเข้าใจ
พี่ยังไม่มีแต่พี่อยาก แต่พี่อยากได้แต่มันไม่มีโอกาสเติมมันเติมไม่ทัน
ผมก็งงเหมือนกันนะ
เนี่ยเจอลูกซองเห็นไหมเนี่ยเจอลูกซองเห็นอย่างเมื่อกี้เนี่ย
เบอร์สี่เบอร์สี่ครับเบอร์สี่หันมาหาผมหน่อยสี่เบอร์สี่ไม่เปิดไมค์แม่อ๋อนี่ไงเบอร์สี่เห็น skin ผมไหม
เห็นเขาเห็น
เห็นใช่ไหมครับ
ลองถามเลย
ฮัลโหลครับเบอร์สี่เห็นใช่ไหมครับ โอเค
เห็นไหนป่ะเห็นหมดเลย
เฮ้ย พี่แล้วคือผมไม่เห็นเว้ยเอ้ยขอบคุณครับพี่
แล้วแบบ
แล้วคือผมไม่เห็นได้แหละ
อ๋อหรือ
ถ้ามัน bug จริงๆแล้วผมเห็น
ก็
skin นี่ผมจะดีใจมากๆแต่มันไม่เห็นนะดิ
เอง เองไม่ได้อัปเดตหรือเปล่า
เฮ้ยผมอัปเดตแล้วพี่
เนี่ยปืนใครเนี่ย สวยขอบใจได้ปืนแล้ว
ปืนอะไรพี่ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ปืนเองเนี่ยแหละ
ปืนอะไรอะ
เนี่ย ปืนของเองอ่ะ
CBR4 เหรอ
ใช่ใช่ปืนของเองอ่ะที่
มันก็เป็น CBR4 ธรรมดานี่พี่
แต่ว่าของเองเป็นของอีเกตสีแดง
เกินเบอร์เกินพี่จริงดิทำไมผมไม่มีวะทำไมคนอื่นเห็นที่ผมเก็บวะเนี่ย
เออเดี๋ยวหยิบให้ดู ก็คนอื่นเขาอัปเดตไงแกไม่ได้อัปเดตด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่แล้วตัวถึงแม้ว่าผมจะอัปเดตเต็มเท่าไหร่แต่ว่าตัวผมมันไม่มีปืนอยู่แล้วไงพี่เข้าใจไหมแล้วผมแบบ
ไม่ใช่เลยอ่ะ ผมเข้าใจตั้งจะปืนใครอ่ะ ในตี้เราไม่มีปืนแบบนี้นะทุกคนหนึ่งอ่ะมีเองแค่คนเดียวอ่ะ
อะไรวะ
จะยินให้ดูจะยินให้ดู
ไหนไหนไหน
<laughs> จะยินให้ดู
ไหนยิง ยิงอะไรพี่ผมไม่เห็น
ยิง ยิงคนก่อนยิงคนก่อน
โอเคโอเคเฮ้ย
มันไม่ใช่แล้วเนี่ยปืนระดับสีแดงนั่นเอง
ไหน
เนี่ย
ผมเห็นธรรมดาเลยพี่พี่ลองกดดูปืนดิเฮ้ยเฮ้ยพี่ตอนพี่กดดูปืนผมเห็นเป็นปืนเว้ย
ขอดูนี่
เอาใหม่ดิ พี่ลองกดดูปืนหน่อย เออว่ะตอนกดดูปืนผมเห็น
เนี่ย
เออ เอ้าตอนนี้ไม่เป็นแล้วพี่
เอ๊ะเราเอาปืนสีเอาปืนที่ถือดาบมาให้พี่ดิ
เดี๋ยวนะพี่
ปืนเองถือเมื่อกี้
ผมเอาของเก็บก่อน
ปืนสีแดงอ่ะ
เดี๋ยวพี่โดของผม
เออ เออเหมือนกันแหละ
<laughs> พี่เอามาให้ผมใช้นะผมอยากใช้ปืนนี้
เนี่ยจริงด้วยปืนสีแดง
ไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อน เฮ้ย เออว่ะตอนดูปืนมันเป็นพี่ตอนดูปืนผมเห็นเลยเฮ้ยนี่มัน skin ใหม่เลยนี่ว่ะ
มีดาบออกมา เชื่อยังปืนดีเกนนี่แหละ ปืนดีเกนของเองอ่ะเอาไปเดี๋ยวกูหาปืนอื่นไม่ใช่ อยากเล่นปืนมันดีปืนมันดี
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวหาปืนก่อน
เอาละผมโดนแบนปะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน เนี่ยเจ๊เจอปืนแล้ว ไม่เจ็บให้หน่อยตรงนี้ ข้างบนชั้นสอง
โอเคพี่ได้เลย เฮ้ยเท่เลยดี เนี่ยผมไม่เห็นวะ
สวย เรียบร้อยแล้ว
พี่เขาดูดีใจอย่างวะพี่ผมขอโทษจริงๆนะดิถ้าพี่รู้จักผมแล้วมาเห็นคลิปผมอะ
ไปในเวลาลุยแล้ว ไปลุยกัน
ผมขอโทษจริงๆนะเว้ยคือผมไม่แบบ
ทำไม วันนี้โชคดีได้
ไม่อยากจะทำให้พี่ไร้เดียงสาอะไรหรอกแต่ว่ามันคอนเทนต์จริงๆผมขอโทษจริงๆนะพี่นะ
เล่นปืนใหม่ว่ะ ปืนอีเกน งั้นน่าจะอัปเดตไม่ครบอ่ะดูละ
ไม่พี่แต่พอผมไปเข้า loadout แล้วมันไม่มีปืนไงเนี่ยแหละมันคือประเด็นคือถึงแม้ว่าถ้าเราโหลดมาแล้วอ่ะถ้าเราเข้า
อ๋อ
loadout มันต้องเห็นใช่ไหมพี่ถ้าเป็นปืนเราอ่ะแล้วถ้าปืนเราแล้วเราเป็นคนเติมเองแล้วเราไม่รู้อะมันไม่ใช่มั้งพี่ใช่ปะ
ลอง ลองเก็บดิลองเก็บปืนดิ
อันนี้ปืนอะไรอ่ะ
ลองเก็บดิปืนดิ ปืนไอ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปืน น่ะมีจริงด้วย
เฮ้ย
เนี่ย
จริงเหรอแต่ผมไม่เห็นว่ะ
เออ เดี๋ยวพี่ยิงให้ดูเนี่ย น่ะ
เอาโทษโทษโทษพี่โทษโทษ
เห็นเอฟเฟกต์ไหม เห็นเอฟเฟกต์ไหม
เอฟเฟกต์ผมไม่เห็นตายธรรมดานี่แหละ
เนี่ยเอฟเฟกต์เองอะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์การยิง
ผมเป็น ผมน่าจะไม่เห็นเพราะว่าผมเป็นคนคิวไง
ที่เห็นแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ใช่ละเองไม่ใช่ละมันแปลกๆแล้วอะดูชื่อก็ไม่ได้แล้วดูประวัติไม่ได้ เออน่าจะปรับอะไรสักอย่าง
ไม่ประวัติที่ผมปิดอะเพราะว่าผมไม่ชอบชื่อตัวเองพี่แค่นั้นแหละ
ชื่อคือยังไงวะ
เดี๋ยวผมเปิดชื่อให้พี่ดูก็ได้
เพียบเลยพี่โหลดเอาอะต้องรถเพียบเลยนะ
เฮ้ยพี่ไปช่วยเบอร์สี่ก่อนแล้วกันปะเบอร์สี่ไม่คุยกับผมเลย
ปกติมันไปคนเดียวตลอดตลอดทุกทีเลยไอ้หมอเนี่ย
ขอป
<laughs>
รับ survey ให้
อ๋อโอเคครับ
ไอ้นี่ ไอ้นี่มันชอบไปคนเดียวอะแต่
เก่งเนาะ
เซอร์เวย์ปรับเซอร์เวย์
น่าจะมือโปรหรือเปล่าเนี่ย
เออน่าจะใช่ละตายตายคนแรกตลอดอะเบอร์สี่อะ
<laughs> เอา โหจบเลยดีงั้น
วันนี้โชคดีได้เล่นปืนอีเกนว่ะโชคดีโชคดี
พี่ไม่แบ่งยาให้ผมเลยเหรอพี่
สองกระบอกเลย
พี่จะใจร้ายเกินไปหรือเปล่า
เอาไปไป
<laughs> อ่าแล้วถ้าผมเห็น skin เหมือนพี่แล้วผมจะโคตรดีใจเลย
พอแล้วได้ปืนเองก็คุ้มแล้วเนี่ย ชิวๆแล้ว
เออถ้ามาเป็นพื้นผมก็ดีดิเขาดูเหมือนจะเชื่อแต่ก็
ไปเบอร์สองแผ่นก็ มาหารถปะ
ดูยังไงก็เหมือนไม่เชื่อ ผมนี่งงจริงๆเลยคุณพี่เฮ้ยพี่เสียงรถมา พี่ไปไหนครับเนี่ย
ตามดิแต่อาไม่มี
แต่ผมอยากได้ loadout อะ
ดูน้องอันไหน
นู่นนู่นนู่นที่ผม mark ไว้ ผมแต่งปืนใน
อ๋อกอง
FFAR อะไรวะ FFA อะไรวะเนี่ยขอเปิดดูก่อน FFAR1 <laughs> ทำทรงเปิดเว้ย
อืม เนี่ยปืนใหม่มาแล้วเนี่ยรอเก็บเลย
จริงก็รู้อยู่ ไปด้วยครับเบอร์สี่ไปส่งผมด้วยเอาเพื่อนโดนยิงเฮ้ยเพื่อนโดนยิงเฮ้ยผมขอไปเอาปืนก่อนได้ไหมอะไปเอาปืนก่อนได้ไหมเพื่อนเหมือนจะหลุดนะเขาเหมือนจะไม่เล่นอะ
เอ้า
ไปเอาปืนก่อนปะไปส่งผมแป๊บนึงผมไม่มั่นใจปืนเลยเดี๋ยวค่อยมาช่วยเพื่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไปเก็บปืนก่อนแป๊บนึง ปืนสีแดงเลย
บอทปะเนี่ย
ไปปะคือรถ
ไปส่งแป๊บส่งผม ตรงนี้ตรงนี้ขวาขวาอันใหม่เลยเหรออันใหม่ก็ได้นะอันใหม่เปิดแล้วเอาไปเอาอันเก่าดีกว่า
รถเองก็รถเองไม่มีใครกินด้วยไอ้ห่า
ใช่เหรอทำไมผมไม่เห็นอีกแล้ววะพี่
เออพี่ไม่เห็นกระกิน พี่ไม่เห็นกระกินเองเหรอ รถเองเพิ่มเลือดได้ด้วยเหรอรถเองเพิ่มเลือดได้ด้วยเหรอไม่รู้
โอ้โหถ้าเพิ่มเลือดได้นี่โปรแล้วมั้งพี่
เก็บเอา ไปอยู่นี่มาเก็บให้หน่อย
นี่เป็นไหมพี่เป็นปะพี่ดูให้ผมหน่อย
นี่ได้แล้ว เป็น
เรียบร้อย งงไปหมดละ
ไปเบอร์สี่เบอร์สี่เอาปืนเบอร์สี่เอาปืน
เฮ้ยระเบิดใคร อ๋อไม่ใช่เหรอ
มีคนมา
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มีคนมาอยู่ด้านบน
จริงเหรอ
เดี๋ยวมาชี้คอทำไมอ่ะ
ไปพี่ไปช่วยเบอร์สี่ดีกว่าปะเอ้ยเบอร์สองดีกว่า ผมอยากลอง skin หลายๆปืนว่ะผมอยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เจอพี่บอกผมเลยนะผมจะลองจับดู
ปืนที่ น่าจะมีเยอะเลยเนี่ย
ลง เฮ้ยเอ้ย
จุบเลยจุบเลย
โอเคสวยพี่
ปืนโคตรดีอ่ะ
<laughs> ดูพี่ชอบใจกว่าผมอีกเนี่ยเพราะผมไม่เห็นไง
ก็พี่ไม่เคยได้สีแดงมาก่อนเลยพี่ไม่เคยแบบไม่เคยได้อะสักครั้งเลยเติมมามันแพงมัน6,000 7,000นู่นมีปัญญา
ผมน่ะ แล้วผม
ไม่มีปัญญาเติม
แบบ ผมทำงานเงินเดือนผมเท่าไหร่พี่ให้ผมไปเติม6-7 พันแล้วผมเอาเงินไปใช่ป่ะ ผมก็แบบ
ไปครับ
งงอยู่เลยเนี่ยแล้วผมโดนแบนมานี่ผมเครียดเลยนะเพราะผมมีไอ้กระบอกหนึ่งอะ
โดนไม่โดนไม่โดนเองน่าจะมีเยอะไม่ต่ำกว่า10 กระบอกอ่ะ ปืนดีเจนเนี่ย
พี่ก็เกินเฮ้ยพี่มันบวกกันยับเลยว่ะ
น่าจะมี
พี่เอาป่ะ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 
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่กำลังไป วางที่สองนะวางที่สองนะ วางข้างในนะวางข้างใน โอ้ปืนดีเจน อยู่ไหนอยู่ไหนมาเด้อ
นี่พี่อยู่ข้างบน มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยด่วนเลย
เนี่ยพี่กำลังมาเลย อ้าวเพื่อนล้นเลย
เอ้า
สองสามตัวเต็มที่
พี่เดือดว่ะตรงนี้เดือดจัด
อืมลูกซองไอเวน
โอ้
ผมจัดเลย สวย ดูเลยดูเลย
โอเค
นี่ถอยถอยก่อนถอยก่อน
โอ้โหพี่ถอยก่อนนะ
ถอยถอย ไม่ไหว
เยอะมากเยอะมาก เฮ้ย
เนี่ยพี่ก็เห็นเนี่ยปืนเองก็เห็นเนี่ยพี่เห็นหมดเลย
โอ้โหถ้าผมเห็นเนี่ยผมโคตรดีใจเลย
<laughs> มันเหมือนกระบอก
มันไม่เห็นนะดีพี่
เห็นท้องสองกระบอก
เฮ้ยผมไม่ได้เก็บอัปเกรดหรอวะเนี่ย
ปืนแต่งโคตรสวยเลย อัปเดตแล้ว
หรอ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเออแต่เองของเองไม่ได้เก็บ ของเองเป็นสีฟ้าอยู่
เอา แล้วทำไมผมไม่ได้เก็บคนเดียวเลยเนี่ยอย่าบอกว่าบั๊กไม่ได้เก็บอีกนะ
ไม่ได้บั๊กของพี่ก็ไม่ได้เก็บของพี่ไอ้เบอร์สี่มันเก็บไปแล้ว
กี่คนนะครับเบอร์สี่
น่าจะคนเดียวมันโดนลูกซองยิงตายเมื่อกี้
เอ้า ชีพหายละ ไม่ทัน
พี่จะได้ปืนเองว่ะ
เฮ้ย
พี่จะได้ปืนเองว่ะ ปืนไม่มีว่ะ
กล่องไหนวะเนี่ย ที่เพื่อนน็อกอะ
มันน่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยศพอยู่เนี่ย ใบก็เก็บอือหือ
ดูอัปเกรดก่อนนะพี่
อืมเอาไปเลย
อยากได้ snipe วะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยผมเจอ snipe ละ ผมขอใช้ snipe นะพี่ เฮ้ยเสียงมาเสียงมา
เออใช่เลย มันอยู่ข้างล่าง ลูกซองนะ
ได้พี่ได้ สวยเลยสวยเลย
เพื่อนเขามา
เอาไงดี
กูจะกินด้วยมากูได้ปืนแล้ว
พี่มาช่วยกันก่อนไหมพี่
กูได้ปืน ได้ปืนดีละมา
โหพี่ มันปาระเบิดไม่เลิกเลยว่ะเอาระเบิดเราเหรอ เฮ้ยพี่มาละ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 พี่
ระเบิดมันดิ
เฮ้ยมีตัวพี่ระวัง พี่ระวังระวังระวังใจเย็นใจเย็น
มันเจ็บแล้วก่อหายตัวนึง มันใช้กระจิวผักเหมือนกัน
โอเคโอเค พี่อย่าอยู่ที่โล่งดิเรามีน้อยนะเอามีคนปล่อยหมาหลังไว้พี่เช็คหลังกันปะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้วตัวนึง
โอเคสวย
สวยฉันจิ้ว
เฮ้ยพี่มีอีกตัวหนึ่งมาตามผมหน่อย
อุ้ยล้มมันเจ็บเออ
โอ้ย
เจ็บตัวนึง โอ้เอ็งตึงเกิน
โอ้ยชิบหายละ
เอาโดนกระจิ้ว
โอ้ย
โดนกระจิ้วผักโดนกระจิ้วผัก
โอ้โหไม่ไหววะพี่
โอ้โห
โดนลุมโดนลุมโอ้แล้วผมงงเลยว่ะ
อะไรที่สองว่ะ
บั๊กจริงวะเนี่ยโอ้นี่ที่สองอะพี่เยี่ยมแล้ว
ไปเลย สุดยอดฆ่าได้สองตัว เห็นก็ตึงเกิน
เดี๋ยวผมจะลองปิดไอ้นี่ดูนะพี่ไอ้เปิดชื่อผมดูนะ
โอ้โหไปจริง
ยังไงอะพี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
โห จริงจัง
ปืนสีทอง100กระบอก
โหเกินพี่
ไม่ใช่ดิโอ้
บั๊ก
มันไม่ใช่แล้ว
อย่างนี้บั๊กชัวร์
ไม่ใช่แล้วน้องมันเกินไป หมดเป็นล้านแล้วเนี่ย
มันบั๊กใช่ไหมพี่เอาจริงๆ
ไม่บ้า
บ้าพี่ไม่บั๊กแล้วใครมันจะเติมขนาดนั้น
เองซื้อกับใครเนี่ยโอ้ซื้อกับคนแบบคนรวยด้วยเนี่ย
ตอนนั้นเขาขายอยู่
ลองถามเขาหน่อย
1,200พี่เอาจริงๆพี่จริงจัง
ลองถาม ไป
พี่มีเฟซไหมพี่ส่งมาให้ผมได้ไหมเพราะว่าผมมองตัวเองมันไม่มีจริงๆ
ลองถามมาแล้ว เอาได้เอาแอปมันเลยเดี๋ยวพี่แอปไปเดี๋ยวก็ต้องเพื่อนเป็นเพื่อนก่อนเอาเพื่อนเป็นเพื่อนแล้วมันไม่ใช่นะน้อง
โอ้ยพี่อย่างนี้ผมบอกเลยบั๊กชัวร์บั๊กแน่ๆ
โอ้ หมดเป็นล้านเลยนะ ลองถามคนดูก็ได้เนี่ยลองถามไอ้คน
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ดีปืนดีเกนเลยเนี่ย16กระบอกเนี่ย
โอ้ถ้าขนาดนั้นนี่เอาจริงๆนะผมเอารหัสนี่ไปขายแล้วผมไม่ต้องทำงานทำการแล้วพี่
ไม่ใช่ โอ้ได้ตังค์เยอะนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาชื่อเฟซให้เดี๋ยวหาชื่อก่อนแป๊บ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวผม add ไปเดี๋ยวผมมีธุระออกไปส่งแฟนผมอะ
เฮ้ยทำไมดึกจังเอาพี่ทักไปแล้ว
ไปแฟนผมจะไปเซเว่นนะพี่แน่ๆ
ไอ้เนี่ย เดี๋ยวพี่เอาชื่อให้มา
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเบสนับ
มันไม่ใช่นั่นมันเอาชื่อพี่เอาไป
3 2 1 ตรงที่นิ้วนะแล้วแนนบอกว่าไปเบสเมื่อไหร่จะไปเนี่ยเล่นเกมอยู่นั่นแหละโอเคนะ
อ่ะเดี๋ยวอัดไปเรื่อยแล้วกัน
ได้พี่ได้พี่
นะลงไปแล้ว
ป้าเบส เมื่อไหร่จะไปเนี่ยเล่นเกมอยู่นั่นแหละ
หายละ เออพี่เดี๋ยว add กันไว้นะเดี๋ยวผมมา
โอเคครับรับทราบ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่พอแล้ว <laughs> โอเคทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ถือว่าปั่นได้สำเร็จเว้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ผมทำคอนเทนต์แล้วผมทำได้ผมขอโทษพี่จริงๆนะฮะที่คือมันมีช็อตหนึ่งที่พี่เขาบอกมาว่าเอ้ยอย่าอะไรนะเหมือนจะแบบไร้เดียงสาอย่าแบบโกหกกันดิอะไรอย่างงี้คือผมไม่มีเจตนาที่จะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะแบบโอ้อวดหรือว่า เขาเรียกว่ายังไงแบบโกหกประสงค์ร้ายอะมันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่คือที่ผมทำไปเนี่ยเพื่อที่แบบว่าให้พี่มีเขาเรียกว่า reaction ในชีวิตให้ชีวิตมีอะไรที่แบบอะดรีนาลีนพุ่งพล่านซะหน่อยพี่จะได้มีอารมณ์ที่ดีขึ้น <laughs> ใช่พี่จะได้เจออะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าพี่มาเห็นคลิปนี้นะขออภัยมากจริงๆนะครับส่วนคนที่รับชมก็คลิปนี้ผมทำเพื่อคอนเทนต์ล้วนๆนะครับผมเฮฮากันไปนะครับอย่าดราม่านะครับผมสนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวผมหลังจากที่เล่นนี่เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นกับพี่เขาต่ออีกสักนิดนึงแล้วก็จะไปบอกเฉลยแล้วก็ไปขออนุญาตพี่เขานะครับ <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับ 1,000 ไลค์มา EP 2 จะเป็นอะไรลองรับชมได้เลยโอเคเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใน EP หน้านะครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
1 hour later.
ดูดีเจนสีแดงเพียบเลยเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่
สวัสดีครับพี่
เออครับว่าไง
ขอโทษนะครับพี่
ขอโทษนะครับพี่
ผมทำคอนเทนต์ลงช่อง
เออ
ผมทำคอนเทนต์ลงช่องพี่
พี่
เออผมว่าแล้ว
แล้ว แล้ว
ว่าแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ทำไมเสียงมันสะท้อนจัง
เนาะ
เสียงไม่ชัดเสียงไม่ชัด
ทำไมเสียงมันสะท้อนจัง
ก็ว่าอยู่
แจ๋วอยู่คนเดียวเลยแจ๋วอยู่คนเดียวเลย
เสียงไม่
ผมก็ว่าอยู่มันทำไมชื่อมัน
ผมเล่นในมือถือนะเนี่ยเสียง
ผมเล่นในมือถือนะเนี่ยเสียง
เฮ้ยเสียงใครสะท้อนนะเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครสะท้อนนะเนี่ย
โอ้ครับ
โอเคครับมา
โอ้ครับ
โอเค
สะท้อนอยู่ด้วยว่ะ
มายัง
เอ้ยสะท้อนอยู่ด้วยว่ะ
ช่องอะไรฮะ
ช่อง เดอะ เบส ครับ
ช่องไหนครับ
นั่นไงว่าแล้วดูอยู่ใน
ต้องดีเบสเหรอ
YouTube
Sorry จริงๆผมแบบว่า
แล้วว่านึกอยู่
อยากลองเห็น
นั่น
react ไง
อยากลองเห็น react ไง
ว่าจะมีคนเชื่อหรือเปล่าผมขอโทษพี่จริงๆนะ
ว่าจะมีคนเชื่อหรือเปล่าผมขอโทษพี่จริงๆนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยว่าแล้วต้องไว้ใจว่าได้
นั่งนึกอยู่เสียงนึกคุณเนี่ยคุณเนี่ย
เออเสียงคุ้นๆอ่ะ
เดี๋ยวแต่พี่ไม่ซีเรียสใช่ไหมถ้าผมเอาไปลงช่องพี่
แต่พี่ไม่ซีเรียสใช่ไหมถ้าผมเอาไปลงช่องพี่
ไม่ซีเรียสเราเดี๋ยวลงก็ลงไม่พี่ไม่ได้ว่าเราพี่ก็เคยทำชิดอยู่
<laughs> ขอโทษจริงๆพี่
เป็นลงไม่เป็นไรลงไม่เป็นไร
ขอโทษจริงๆพี่
อืมคิดได้แบบขำๆสนุกสนุก
เดอะเบนลงไม่เป็นไรลงไม่เป็นไรเนี่ยปัญหาเนี่ยปัญหา
เสียงไม่สะท้อนเหรอพี่ไม่
โอ้โห
เสียงไม่สะท้อนเหรอพี่ไม่สะท้อนกันเหรอทำไม
สะท้อนกันเหรอทำไมเสียงผมสะท้อน
ไม่ก็
เสียงผมสะท้อน
ไม่กระท้อนไม่กระท้อนถ้าเองเปิดอีกอันนึงมันก็สะท้อนเดี๋ยวเปิดไอ้เปิดไปอีกรอบหนึ่งอ่ะไอ้ไมค์ที่เองทำ YouTube เมื่อกี้น่ะ
ไม่ชัดแต่ว่าโซ่เหมือนกับมันจะไม่พี่ผมไม่ได้ผม
มันสะท้อนนะ
ไม่พี่ผมไม่ได้
เปิดแค่โทรศัพท์เลยตอนเนี้ย
ผมเปิดแค่โทรศัพท์เลยตอนเนี้ย
ขอโทษจริงๆนะพี่มาเดี๋ยวผม
พี่ไม่ซีเรียส
ขอโทษจริงๆนะพี่มาเดี๋ยวผม
ถ่ายด้วยการไต่แรงให้ตาหนึ่งมา
ไทย ไทยแรงให้ตาหนึ่งมา
โอเค โอเค
โอเคพี่ป่ะ
มามา
โอเค